มีแฟนแล้วเหรอ
นี่คนนี้
เราอ่านไม่ทัน
คนนี้
การหน้าตาดี
เออปารีขอเลยไหม
ไงบ้าง
ไม่ขอ ขอรักกันนานๆก็พอ
แกก็ไม่เซล
สุขภาพนะ
บอกปารีดีกว่าปารี
ให้เขียว
ไม่หาคนช่วยก่อน
อย่างเราเนี่ย
คนไปข้างหลังได้คุยบ้างค่ะ
ยังยังร้อยแค่กระทงพอนะหน้าไม่ต้อง อย่าไปทำตามสิ
กินข้าวเยอะนะน้องชา กินข้าวเยอะนะ
โน้หนึ่งคนนี้แหละ
เออรักที่สุดในโลกที่สุดในโลกเลยที่หนึ่งของแม่
เหมือนคลอดมาเองรักที่สุด
พี่ฟ้ากลับแล้วนะคะ พี่ฟ้ากลับแล้วนะคะ แอดไม่รู้จะหันกล้องไปทางไหนทุกคน อ่าพี่ฟ้าปิดประตูไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่เคยไปไหนเลยจริงจริง
ไม่เคยไปไหนเลย
ค่ะจุ๊บกล้องนี้ด้วยค่ะทางบ้าน
เพิ่มได้ไหมล่ะ
ลอยละ
จริงอยากลอยกับเธอ
ไม่เคยไปไหนเลยไม่ไม่เคยไปไหนเลย
แรงพี่ฟ้าลอยกระทงที่ไหนคะ
ใช่นะ ใช่คนนั้นที่บ้านมีสระว่ายน้ำ
ศิลปินใกล้
จบ
ขอฟังหน่อย
อ่ะน้องชายไปทางนี้อ่ะพี่ฟ้าไปทางนู้นอ่ะ พี่ฟ้าขึ้นรถไปแล้วนะคะ พี่ฟ้าขึ้นรถไปแล้วนะคะ
นี่ต้องถ่ายใครอ่ะ
ทางนี้ด้วยค่ะ ทางนี้ด้วย จ้ากลับบ้านดีๆ
ระวังระวัง โอเค
บายบาย
น่าจะลืมของ
แต่ว่าเราไปอ๋อ แต่เราไปไหว้น้องเหรอคะ งงไปหมดแล้วตอนนี้คือไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงดี
ได้ค่ะได้ค่ะไม่มีรถแล้วค่ะ
พี่ปอ
เอาเถอะเอาที่ทุกคนสบายใจ happy
สีชมพู
กีฬาสีชมพู รู้แล้ว อย่าเลิกลักเลยพี่เบสอย่าเลิกลักเอาแค่ร้อนตัวลูกขอโทษขอให้ทุกคนใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ
โอเค
แม่เราสิ่งดีๆทุกวันความสบายใจเป็นสำคัญแล้วก็อย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยล่ะ แล้วอะไร
น้องชาย
จะเกษียณแล้วลูก
พ่อเยอะๆนะ
มีการเหลื่อมมา
บ๊ายบาย
บายบาย
มีการแบบตั้งใจเรียนด้วยล่ะ
บุยบุย
บายบาย อู้โอเคได้เห็นทะเบียนน้องโอเค
ใช่แล้ว
ตั้งใจเรียนด้วยล่ะ
โอเคน้องกลับไปแล้วนะคะ น้องบอกตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเรียนอืม
ใครว่าตั้งใจเรียนอ๋อคุย
พอดีมีน้องแฟนคลับใส่ชุด นักศึกษามา